สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมานำเสนอ หมาพันธุ์แจ็ครัสเซลนะคะ คือว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ไม่อยู่บ้านค่ะ ออกไปข้างนอกนะคะ ทีนี้ลูกชายก็มาถ่ายวิดีโอคลิปสั้นๆไว้ค่ะ งูเห่านะคะ งูเห่าเข้ามาในบ้านค่ะ เข้ามาตรงครัว ทีนี้ลูกชายเห็นนะคะ ลูกชายก็ตกใจค่ะเพราะมันเป็นงูเห่าพ่นพิษนะคะ แล้วทีนี้หมาพันธุ์เนี่ยค่ะ แจ็ครัสเซลเนี่ยค่ะ เขาก็เข้าไปเห่า แล้วก็จะมีหมาบ้านตัวหนึ่งค่ะ ที่อยู่ด้วยกัน หมาทั้งหมด3ตัวที่เข้าไปนะคะ แล้วก็เห่า ทีนี้งูเห่าก็พ่นพิษใส่ตาหมานะคะ งูเห่าสีเทานี่มันจะออกตอนหากินตอนกลางวันนะคะ เขาเรียกบ้านเราเรียกว่า งูเห่าปวก งูเห่าปวกเนาะบ้านเฮาเอิญนะมันจะหากินตอนกลางเว้นเนาะ มันก็เข้ามาในครัวเราเลยค่ะ ก็ตกใจ แต่หมาแจ็ครัสเซลหมาก็จัดการทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ ก็จะมีงูเข้ามาในสวนของเรานะคะ อยู่ช่วงหนึ่ง แต่ ช่วงนี้ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีละงูหมาจัดการหมดแล้วค่ะ งูเขียวงูอะไรเข้ามาหมาพันธุ์นี้จัดการทั้งหมดเลยนะคะ แจ็ครัสเซลนี่ค่ะ เพราะเขาเป็นหมาล่านะคะ หมาล่าหมา hunter อะไรนิดอะไรหน่อยก็เห่าค่ะ หนูเหนอนี่หนูก็จัดการทั้งหมดค่ะ ไอตัวเล็กๆอะค่ะกัสซี่ค่ะ งูเห่านี่กัด แบบ ชนิด 2-3 ครั้งกัด ตายเลยค่ะ แต่พอดีลูกชายเห็นแต่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะ แค่เอาแค่วิดีโอคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าเขา แล้วทีนี้ตาหมานะคะ ตาหมาก็บวมอยู่ประมาณ3 วัน 3 วันก็ค่อยหายค่ะ ทำไมถึงหาย เพราะว่า แม่นะคะ ตอนแรกกลับมาจากบ้านก็มาเห็นหมานี่ ตาปิดค่ะ ตาปิด เราก็ร้องไห้กับหมาเนาะ ทีนี้แม่ก็ไปขุดขามา คนแก่บ้านเราบอกว่า ไปขุดขามานะ ขุดขาแล้วก็เคี้ยวค่ะ เคี้ยวให้ละเอียดเลย แล้วก็เปิดตาหมานะคะ ตีตาหมาออก แล้วทีนี้ก็ พ่นใส่ เคี้ยวๆแล้วก็พ่นขาใส่ตาค่ะใส่ตา เราก็ไม่รู้เนาะจะทำยังไงผู้เฒ่าบ้านเราบอก ทีนี้ใส่ตาแล้วอาการดีขึ้นค่ะดีขึ้นเราก็กลัวหมาตาบอดเนาะ ทีนี้อาการดีขึ้นค่ะ พอมา3 วันหมาก็โอเคลืมตาได้เลยนะคะหมาก็หายค่ะ มันก็เป็นประสบการณ์นะคะเราไม่เคยเจองูเห่าเข้ามาในบ้านงูเห่าก็เป็นงูเห่าสีเทา งูเห่าปวกบ้านเราเรียกเนาะงูเห่าปวก หยาน ไป มีวิดีโอสั้นๆให้ชมอยู่ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าลักษณะงูเข้ามาในห้องครัวน่าจะเป็นยังไงคะ แล้วทีนี้ลักษณะงูเห่าพ่นใส่ตาหมานะคะ จะเป็นยังไงคะ แต่ตอนนี้ตาสกัปเปอร์เขาก็โอเคแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะที่ถูกงูเห่าพ่นพิษใส่ตานะคะ ตอนนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาขานะคะ เอาขามาแล้วขุดขามาแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เคี้ยวเข้าในปากแล้วก็จะ พูดนะคะ เคี้ยวจนเป็นน้ำละเอียดแล้วก็เป่าพ่นใส่ตาหมานะคะ เปิดตาแล้วก็พ่นใส่เลยค่ะ แล้วก็ ทำประมาณ3 วันตาหมาก็ดีขึ้นนะคะทีแรกร้องไห้ นึกว่าเขาจะมองไม่เห็น แล้วตอนหลังเขาก็ recover ค่ะเขาก็ ตาเขาก็มาเป็นปกติค่ะ หายขาด เนี่ยค่ะตามาที่ถูกงูเห่าพ่นนะคะ ตกใจนึกว่ามันจะไม่กลับมามองเห็นอีก